เดี๋ยวจะมาตักใส่กระสอบนะคะ ทำให้การทำงานของเรา ง่ายขึ้นเยอะเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ช่องป๊อบปี้วิถีชนบทนะคะ จะมาทำที่ตักขยะจากกระติกเปล่านะคะ กระติกเปล่าเหลือใช้นะคะ กระติก ใบนี้ไม่มีฝานะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นที่ตักขยะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ว่าทำแบบไหนนะคะ เมื่อเราได้กระติกมาแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เราจะนำมาตัดตรงนี้นะคะ ตัดตามรอยขอบนี้นะคะ ส่วนด้านข้างนี้เราก็จะตัดเฉลียงลงมานี้นะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกันตัดจากมุมนี้ลงมาตรงนี้ เสร็จแล้วก็ ตัดตรงนี้ออกนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ มีดปลายแหลมเลย แทงลงไป นะคะ ตัดตามรอยเลยนะคะ ใช้ตักขยะก็ดีตัก ของใส่กระสอบก็ดีนะคะ ใช้ดีมากเลยนะคะ ตัวนี้เราไม่ต้องทิ้งนะคะ ของเหลือใช้เรานะคะ เรานำมาประยุกต์ใช้ได้นะคะ นี่เป็นกระติกกากน้ำตาลนะคะซื้อกากน้ำตาลมาแล้ว ปรากฏว่าไม่รู้ฝาหายไปไหนนะคะ เรียบร้อยนะคะ ฝั่งนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ หาไม้มาตอกตรงนี้ เป็นที่ตักได้นะคะ อันนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ตักขยะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าตักได้จริงไหมนะคะ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตักกันเลยนะคะ ตักได้เต็มเลยนะคะ แล้วก็จะเอามาใส่กระสอบ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาตักใส่กระสอบนะคะ ทำให้การทำงานของเรา ง่ายขึ้นเยอะเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปของเรานะคะ วิธีทำที่ตัก ของหรือตักขยะง่าย ๆนะคะ ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะคะถ้าหากไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ ให้เข้ามาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้ามาตอบคำถามของทุกๆท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ